ครับ ขอเชิญน้องพิมพ์ชนกครับ ครับหมายเลขหนึ่งนะครับนางสาวพิมพ์ชนกมโนรัตน์นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก มโนรัตน์ค่ะ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเมืองน่านวิทยาลัย และกำลังจะศึกษาต่อในคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
น้องพิมชนกหรือน้องพิมนะคะนี่สมาคมชาวเหนือเป็นผู้ส่งเข้าประกวด น้องบอกว่าน้องจบเภสัชนะคะ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบำรุงราษฎร์นะครับ
อ๋อยังไม่จบใช่ไหมคะ ก็กำลังศึกษานะคะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะเภสัชศาสตร์นี้นะคะเอ่อแล้วหมายถึงว่าอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเดินทางมาชิคาโกมาเที่ยวหรือว่ายังไงคะ
มาเที่ยว มาหาประสบการณ์
มาเที่ยวมาหาประสบการณ์
มาเที่ยวครับ
จากประวัติของน้องนะคะ น้องบอกว่าน้องสอบเข้าศึกษาต่อได้นะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ถึงให้รางวัลมาเที่ยวเมืองนอก น่าอิจฉานะคะ ที่สอบได้แล้วก็ได้รางวัลมาเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ มาอยู่ชิคาโกมาสองเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก็เอาใกล้ตัวน้องก็แล้วกันว่า ไหนๆน้องก็มาเที่ยว น้องก็จะต้องกลับไปนะคะ ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ จากการมาเที่ยวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะทราบว่าน้องประทับใจอะไรในชิคาโกบ้าง ให้สมกับที่เป็นรางวัลที่น้องได้มา
ค่ะ สำหรับชิคาโกนะคะ ก็เป็น เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้มาใช้ชีวิตและมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ถึงแม้จะเป็นเพียงเวลาไม่นานค่ะ ชิคาโกนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามค่ะ เป็นเมืองที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว มีสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัยค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือคนไทยในชิคาโกค่ะ เพราะว่าถึงแม้นะคะ ที่นี่จะไม่ใช่ประเทศไทย แต่คนไทยในชิคาโกก็ยังมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีการสืบสานวัฒนธรรมไทย มีการจัดงานในเทศกาลต่างๆ ซึ่งดิฉันก็มีความภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ สมาคมชาวเหนือค่ะ ที่ทำให้ดิฉันได้มายืนอยู่ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงคะคำตอบน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งชื่นชมในตัวเมืองชิคาโก แล้วก็โดยเฉพาะนะคะ คนไทยเราในชุมชนไทยที่นี่นะคะว่าได้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใช่ครับ
ให้ กำลังใจกับน้องๆนะคะให้ชื่นชมกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ So the first contestant, she's here in Chicago because um, she, um, she she's here for vacation. Now the reason she got this vacation is because um, she um, entrance. She um, got an exam, took an exam, and now she's starting pharmacist. So the question was that, what do you like about Chicago? And her answer is that in Chicago, not only that, that it's beautiful and have like a nice, nice architecture, but she's very impressed about the Thai people here, because the Thai people here, they still try their best to preserve the culture and everything. So that is the answer of uh, the first contestant.
ช่วยปรบมือดังๆให้กับหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะ น้องพิมชนก ตอนนี้น้องก็กลับไปประจำที่ก่อนนะคะ หมายเลขสองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญเลยค่ะ ขอแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนนิการ บูรณชาติ ชื่อเล่นชื่อการนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาบัญชี ขณะนี้กำลังศึกษาปริญญาโท เอ็ม บี เอ Finance ที่ University of Wisconsin Whitewater ค่ะ วันนี้มีโอกาสมาร่วมงานสงกรานต์ที่นี่ต้องขอบพระคุณสมาคมไทยมิชิเอ่อในมิลวอกกี้ด้วยนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ค่ะ
เอาเลยนะคะ อ๋อ น้องบอกว่าน้องเรียนจบปริญญาตรีด้านบัญชี Accounting แล้วก็ยังเรียนปริญญาโทด้าน Finance การเงินอีก โอ้ เครียดไหมคะ
มีเครียดบ้างเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วคงท่าทางจะเก็บเงินเก่ง
ค่ะ
<laughs> เพราะมาอยู่กับตัวเลขตลอดเลย น้องเครียดใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นคำถามพี่ก็ง่ายๆแล้วกัน ในฐานะที่น้องเรียนมาด้านนี้ น้องมีความรู้สึกเครียดมาตลอด น้องมีวิธีการ รีแลกซ์ตัวเองอย่างไรบ้าง ในชีวิตประจำวันของน้อง เพื่อแก้เครียดค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาที่เราได้ schedule มาแล้วเราก็จะต้องจัดเวลา ถ้าสมมติว่าเราจัดเวลาให้ถูกต้องเราก็จะไม่เครียดในการสอบนะคะ แต่ว่าในบางครั้งวิชาที่เรียนก็จะยาก ทำให้เราเครียดได้เหมือนกันค่ะ เวลาที่เครียดก็จะเดินออกออกไปนอกบ้านสูดอากาศสบายๆนะคะ เพราะว่าจากเมืองที่อยู่ Whitewater มันจะเป็นเมืองที่แบบไม่ไม่มีมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกไปเล่นกำลังออกไปเล่นแบดมินตันกับเพื่อนค่ะ สุดท้ายถ้าสมมติเอ่อก่อนนอนนะคะ ก็จะสวดมนต์ทำสมาธิ ก็จะทำให้เรามีความจำดีขึ้นค่ะ จะช่วยทำให้เราเรียนประสบผลสำเร็จขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับน้องหมายเลขสองนะคะรู้สึกว่าจะสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยการเตรียมตัวนะคะน้องบอกว่าอายืนยืนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านกันนะคะน้องบอกว่าน้องจัดเวลานะคะในการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังได้เล่นกีฬาเป็นการออกกำลังกายด้วยพร้อมทั้งก่อนนอนก็ยังสวดมนต์นะคะก็ทำให้จิตใจเบิกบานโอ้โหก็เลยเรียกว่าไม่ทราบท่านกรรมการคิดว่าจะงามพร้อมไหมคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองพิจารณาเชิญท่านค่ะ
So, so the second top contestant, she's studying um, finance and accounting right now at um, University, University of Wisconsin at Whitewater. So the question is that because you deal with so much number and everything, how do you keep yourself relaxed? So the answer that um, the second contestant gave us is that one thing is that um, she sticks to her schedule. So like if there's a schedule, she sticks to it. The second thing is that um, before she go to sleep, she would um, pray and also meditate and everything. So like um, that keeps her sane.
ค่ะก็ปรบมือให้กับน้องหมายเลขสองอีกสักครั้งนะคะเพื่อไม่การเป็นการเสียเวลาเชิญหมายเลขสามเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรินดาแสงสีสด ชื่อเล่นชื่อรุ้งนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพและและปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ การเมืองการปกครองจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ท่านผู้สนับสนุน สมาคมกอล์ฟแห่งชิคาโกที่ได้เป็นผู้สนับสนุนให้ได้ขึ้นมายืนในเวทีครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กลับหลังกันทุกคนเลยค่ะนางงามนะคะน้องบอกว่าน้องจบปริญญาตรีแล้วก็จบปริญญาโทแล้วด้วยนะคะทางด้านรัฐศาสตร์ก็คงจะคร่ำหวอดมากับวงการศึกษานานทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็ทำงานหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้ก็มาหาประสบการณ์
มาประสบการณ์นะคะเคยทำงานที่เมืองไทย
เคยเปิดบริษัทนะคะ
อ๋อเคยเปิดบริษัทด้วยเรียนรัฐศาสตร์แต่เราทำด้านธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือปริญญาตรีจบคณะนิเทศศาสตร์การโฆษณา เลยเปิดบริษัท magazine นะคะ เป็น ไอ ที magazine ชื่อ Multichemical
แล้วเราอยากที่จะทำธุรกิจด้านนี้ต่อไปไหมคะ
จริงๆแล้วในอนาคตก็อยากจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งทาง magazine ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยมีหลายด้านนะคะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลงแค่หนังสือวารสารเท่านั้น อาจจะใช้เป็นทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จะเป็นส่วนมากมากกว่า ซึ่งอาจจะไม่เหมาะในอนาคตนะคะ
ถ้าอย่างนั้นน้องคิดว่าน้องวางแผนอะไรไว้ในชีวิตคะว่าอยากจะเล็งทำธุรกิจด้านไหน
อนาคตนะคะที่คิดไว้ถ้ามีโอกาสอยากจะลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อสังหาริมทรัพย์เมืองไทยกำลังเศรษฐกิจดี
จริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในขณะนี้เป็นตลาดที่มีกำลัง เรียกว่าขาขึ้นนะคะ เพราะว่า อัตราการลงทุนทางด้านการเงินในธนาคารหรืออื่นๆมีความเสี่ยงสูง อัตราการลงทุนในการฝากเงินธนาคารก็มีอัตราที่ต่ำลงทุกๆวันค่ะ อัตรา การ อสังหาริมทรัพย์ก็เป็นเหมือนที่อยู่อาศัยอย่างหนึ่ง ซึ่งมีความเจริญเติบโตขึ้นสูงขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
นะคะน้องเล็งการไกลทีเดียวเชิญคุณแพทค่ะ
แล้วน้องแล้วน้องเอ่อน้องที่ทำเป็นหนังสือเนี่ยชื่ออะไรครับที่เมืองไทย
อ่าเป็น ไอ ที Magazine นะคะ ชื่อ Crack Magazine
Crack Crack
Crack ค่ะ
แครก
C R A C K
ครับผม Okay, the third contestant, very interesting. Um, actually, she um, she started her own business before, and um, the, the business she started is a um, magazine in Thailand, and the magazine has to do with um, I with um, information technology about computers. The magazine name is called Crack, C R A C K. So um, because her background is um, political science, and like um, now she's interested of doing business. So, so we asked her, what kind of business are you looking to do? So she said like um, she wants to get into real estate. The reason like um, is because she believed that real estate, no matter what, is gonna keep on appreciating. So that is her answer.
ปรบมือให้กับหมายเลข สี่นะคะเอาหมายเลขสามค่ะขอประทานโทษนะคะ ขอเชิญหมายเลขสี่เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมณีรัตน์ หอมบุษมาค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Drama Garden and Restaurant นะคะ ที่ทำให้ดิฉันได้มายืนบนเวทีอยู่ในวันนี้ค่ะ
อ่าดราม่านะคะตบมือให้กำลังใจน้องนะคะท่านผู้ชมด้วยนะคะน้องบอกว่าน้องเรียนทางด้านสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาอ๋อก็ต้องเป็นเกี่ยวกับด้านโซเชียล
ใช่
ใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเอาใกล้ตัวน้องน้องนำวิชาที่น้องเรียนมาเนี้ยปรับเข้าใช้ในชีวิตประจำวันที่นี่อย่างไร
เอาแบบสั้นๆหรือว่า
เอาแบบสั้นๆหรือท่านกรรมการว่าไงคะน้องมีคำตอบยาวมาก
คือเยอะ เยอะมาก
แต่เรามีเวลาจำกัดนะคะ
ค่ะก็ตอบสั้นๆเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะจากที่เมย์เรียนมานะคะในสาขาวิชาของเมย์นะคะก็คือสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะก็คือโดยส่วนมากแล้วเมย์เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับอ่าทางด้านสังคมอะค่ะก็คือ อ่า มนุษย์เรานะคะเป็นสัตว์สังคมซึ่ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้โดยลำพังนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งวิชาความรู้ที่เมย์ได้เรียนมาเนี่ยนำมาปรับใช้ได้ที่นี่เยอะมากเลยค่ะ ก็คือทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนอื่นมากขึ้นว่าคนอื่นเขาเขาไม่ไม่เหมือนเราอะค่ะ ก็คือเราก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยว่าทำไม ก็คือแล้วก็ที่เรียนมาก็สอนให้เราเออทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ไม่เบียดเบียนคนอื่น คือถ้าของอ่าถ้าเรานะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่เบียดเบียนกันสังคมของเราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากครับ
ปรบมือให้กับน้องนะคะหมายเลขสี่ถ้าทางน้องจะเป็นคนสนุกสนานนะคะยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
โซเชียลนะครับ
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
socialize มากเดี๋ยวยืนตรงนี้หยอดสักนิดนึงให้คุณแพทนะคะ translate สักนิดนึงสำหรับน้องว่าเป็นยังไง
So um, our fourth contestant, uh, her background she's studying right now is sociology. And um, so the question is that with your background in sociology, how do you use it in your daily in your daily life, life routine? So she said, so she said that because human beings are social animals, are social animals. <laughs> So like um, they cannot live alone by themselves. So like um, by do by, by understanding this this um this theory, so like um, she tried to understand everybody that, that everybody are, are unique by themselves, and um, that is how she um, used her knowledge and everything to spread peacefulness and everything. Of try to understand everybody because if everybody understands each, each, each other, this world will become very peaceful.
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ ร้านดราม่าการ์เด้นของเรานะคะ ได้จัดงานสงกรานต์ปาร์ตี้นะคะ ถ้าแขกท่านแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจนะคะ ก็ขอเชิญไปร่วมสนุกกันได้ที่ร้านดราม่าการ์เด้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ
อันนี้คงไม่อยู่ในส่วนของการพิจารณาคะแนนนะคะของการโปรโมทนะคะ ทางนี้ก็
ครับ
น้องเขาขอนะคะก็เลยให้อนุญาตนิดหน่อย
ร้านธรรมการ์เด้นนี่อย่างที่บอกนะฮะไส้กรอกอีสานที่อร่อยมากครับครับ
ถ้าทางจะไป